สวัสดีครับ
อ่ะอ่ะสองฝั่งโขงร้อยสามห้าว่าเช้ามาเท่าไหร่น้อง
ร้อยสามหกจุดห้าครับ
ม้วนเดียวเลยนะโอ้โหร่างกายนี่ปึ๊กมากเลยนะวันนี้เจอโมฮ็อคเคยชกเขายัง
ครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่ง
นาน
ชนะครับ
ที่นานกี่เดือนแล้ว
เดือนเดือนเดือนที่แล้วครับ
วันนั้นร้อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยนี่นะครับร้อยสาม
ก็สบายสบายเวทนี้ต้องคุมไหมสักกี่โลได้
สี่สี่ห้าโลได้ครับ
ก็ประมาณนี้ของนักมวยเราซ้อนอยู่กับพี่เรียมเหมือนเดิมนะเราเป็นมวยไงเดินไอ้ขา
เข่าครับ
เข่านะโมฮ็อคมันเป็นไงชกกันมา
ครับ
เขาสไตล์ไง
ก็
เข่า
คล้ายๆ
อ่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
หกสิบหกครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดครับ
ชกมวยมาเกินร้อยไหมน่าจะเกินนะ
ครับ
ล่าสุดเป็นไงก็ชนะเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไง
แพ้ครับ
แพ้นะก็กลับมาแจ้งเกิดวันนี้ก็เจอกันให้โมฮ็อคอ่า อีกทีหนึ่ง
ครับผม
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
หนองคายครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบ
อ้าว
ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวหนองคายช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้
เต็มที่นะโอเคขอให้โชคดีครับ นั้นน้องชาย
ครับ
อ่าแนะนำตัว เอาไป
โมบาเบีย
วันนี้เจอกับสองวังโคอีกรอบนะอ้าววันนี้พิกัดเท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามห้า
เป็นไงเกินเท่าไหร่ว่าเช้า
บอลเจ็ดนะ
อ่อนเจ็ดม้วนเดียวเลยนะโอ้โหซ้อมมาดีรอบนี้แสดงว่าซ้อมอยู่สอสมัยนะ น้ำหนักนี่เป็นไงบ้างต้องคุมไหม
ก็
กี่โลได้สี่ซ่าห้าโล
ห้าโล
ห้าโลกว่าก็ประมาณนี้เราเป็นมวยไงมวยเข่า ชกรอบที่แล้วเขามีอะไรบ้างที่ชกกันเห็นนะ
ก็มีลูกบวกลูกดัดเพลงครับ
ลูกหนักนะ ต้องแก้ต้องแก้ไงเวลาเจอมวยเราต้องแก้มายังไงวันนี้
ก็
ใช้อะไรไป
ไม่ใช้อารมณ์วันนี้ก็
อ๋อต้องคุมสติคือว่าชกตามใจเย็นหน่อยนะเอาเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักก็ลองปล่อยๆครับ
หกสิบห้า
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสาม
ชกมวยมาเกินร้อยอยู่แล้วนะสามไฟหลังเป็นไงชนะยัง
ก็ยังครับ
แพ้ตลอดวันนี้คิดว่าเกินไหม
ต้องเกิดนะ
ต้องเกินแล้วนะ แก้มาอย่างดีทุกอย่างรูปแบบเข้ามายังไงวันนี้แก้ได้หมดในนอกชัยยาได้หมดนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีเอาบอกแฟนครับเชียร์นะวันนี้มั่นใจเลย
ก็พี่น้องชาวสุราษฎร์ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยครับวันนี้ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
โอเคขอโชคดีนะบ้าง